เช็คด่วนคนที่บ้านยังลวกขวดนมอยู่ไหม ระวังเสี่ยงปนเปื้อนไมโครพลาสติกนะคะ ขวดนมส่วนใหญ่ที่แม่ๆใช้มักทำมาจากพลาสติก ซึ่งพลาสติกแต่ละชนิดก็จะทนความร้อนได้แตกต่างกันไป ซึ่งขวดนมที่มีราคาสูงใช้วัสดุเกรดพิเศษก็จะทนทานได้ทั้งความร้อน การตกแตก รอยขีดข่วน แม้กระทั่งรังสี ยู วี แต่หากขวดนมนั้นมีราคาไม่สูงมาก ใช้พลาสติกเกรดทั่วไปก็จะมีข้อจำกัดในการฆ่าเชื้อได้ หากฝืนนำไปลวกในน้ำร้อนหรือนึ่งอย่างผิดวิธีด้วยอุณหภูมิร้อนจัดเกินไป และเผลอทิ้งไว้เป็นเวลานาน ก็จะทำให้เกิดรอยร้าว ปริแตก หรือหลอมละลายได้ และสิ่งที่อันตรายที่สุดคือมีผลวิจัยพบว่ายังก่อให้เกิดสิ่งปนเปื้อนที่ชื่อว่าไมโครพลาสติก ซึ่งมีขนาดเล็กมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าหลุดออกมา หากปนไปในน้ำนมที่ลูกกินจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางสมอง ทำให้ความจำและระบบประสาททำงานได้ลดลงค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ บ้านตอนนี้ก็หันมาใช้เครื่องนึ่งหรือเครื่องอบ ยู วี กันหมดแล้ว แต่ว่าก็ต้องใช้อย่างถูกวิธี ถ้าไม่มั่นใจลองย้อนกลับไปดูในคลิปนี้ได้ค่ะ สุดท้ายการเลือกซื้อขวดนมที่ผ่านการรับรองปลอดสารปนเปื้อน อี ดี ซี เอส สิบหก ชนิด และยังผ่านการทดสอบทั้งการลวกและอบ ยู วี จะช่วยให้คุณแม่มั่นใจว่าลูกน้อยจะปลอดภัยจากไมโครพลาสติกค่ะ